ลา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 ลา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 
สังเกต ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ นั่นคือคนที่ไม่รู้จัก อีกหลายสิบคน สังเกตครับ ส่วนนี่คือคนที่ไม่รู้จักอย่างอายครับ ดีมากดีมาก ได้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  เอาเลย เอาเลย ถอยถอยถอย ถอย 5 4 3 2
อันนี้เบอร์อ่ะ อันแรกยังไม่เบลอเท่าวันนี้เลยอ่ะ
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อ่ะอ่ะ